สวัสดีครับเรามาดูกันสดๆยามเย็นห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าการติดตั้งผนัง อี พี ดี Foam กับทีมงานพี่เนกนะครับทีมงานพี่เนกพี่เบสนะครับกำลังทำอยู่ที่นี่นะครับเขาติดตั้งกันอย่างรวดเร็วนะครับเผลอแป๊บเดียวผมมาไม่ทันนะครับเขาติดตั้งกันไปจะเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือส่วนที่ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ขั้นตอนในการต่อ ต่อแผ่นนะครับ ขั้นตอนในการต่อแผ่นก็จะมีการใช้ S Polymer นะครับสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเรามีพรีเซนเตอร์รูปหล่อนะครับที่มาโชว์ S Polymer นะครับกับช่างกล้าจริงหนอนะครับเมื่อก่อนแกนะเอาพี่กล้ามาโชว์ S Polymer หน่อย นะครับไหนหลอดไปไหนแล้ว S Polymer
หลอดหลอด
รอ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 มาโชว์หน่อย
หลอดใหม่ อันนี้เตรียมยิง นี่มาก่อนเนี่ย
อ่ะ อ่ะยิงเลย นี่สำคัญนะครับ นี่ครับระหว่างหลัง U frame กับ U frame นะครับ อันนี้ตอนนี้นี่อันนี้ก็เป็นทีมรูปหล่อนะครับพี่เบสของเราเองนะครับ ที่เป็นคนทำร้านกาแฟ ที่หน้าบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับนี่ครับยิง S Polymer มาเขามือเขานิ่งกริบแล้วนะครับ อ่าส่งต่อครับส่งไม้ต่อกับพี่เนกนะครับหัวหน้าทีมของเรานั่นเองนะครับ พี่เนกนี่ถ้าท่านเห็นนะครับติดรอยต่อกริบเลยนะครับ เห็นไหมเขายิงโอ้โหปื๊ดเลยครับ นะครับแล้วก็นายแบบของเราครับ S Polymer ครับอ่าโชว์ S Polymer หน่อยครับช่างกล้าจริงหนอนี่นะครับนี่คือ S Polymer ที่ใช้ในการ ยิงระหว่าง U frame กับ U frame นะครับโลโก้ช่างรู้คู่บ้านนะครับ นี่ครับหลังจากยิงเสร็จนะครับ ก็เอา U frame อีกเส้นหนึ่งนะครับไปติดไว้กับตัวหลัง อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่นี่ติดตั้งผนังเป็น อี พี ดี Foam หนา สี่ นิ้วนะครับก็จะเป็นการติดตั้งเทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการยึดนะครับนี่ครับพอหลังจากที่ใช้ S Polymer ยิงแล้วนะครับก็จะยิงสกรูยึดไว้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า S Polymer มันอาจจะแห้งช้านะครับแต่หลังจากแห้งแล้วมันก็จะเหนียวนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้งแผ่น อี พี ดี Foam หนา สี่ นิ้วนะครับเป็นการต่อเติมบ้านหลังนี้นะครับผนังนั้นใช้เป็นแผ่น อี พี ดี Foam หนา สี่ นิ้วนะครับส่วนหลังคานั้นก็จะใช้เป็นแผ่น อี พี ดี Foam หนา สาม นิ้ว ผมว่าวันนี้คงมีคนถามกันเยอะมากเลยทีเดียวว่า อี พี ดี Foam นั้นเป็นอย่างไรต่างกับ อี พี เอส หรือ อี พี เอส Foam เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวคงมีคนช่วยตอบนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เราก็ยังคงยึดหลักนะครับผมก็ยังคงยึดตามที่อาจารย์สำเริงให้ความรู้หรือให้คำแนะนำมานะครับ อี พี เอส Foam นั้นก็สามารถใช้สร้างบ้านได้ อี พี เอส Foam ของอาจารย์สำเริงก็สามารถใช้สร้างบ้านได้นะครับส่วน อี พี ดี Foam นั้นเป็น โฟมขาวชนิดหนึ่งที่ผมสามารถเจรจาและคุยกับโรงงานนะครับในการผลิตออกมาให้เป็นโฟมอีกประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งอีกเกรดหนึ่งนะครับที่อันที่หนึ่งคือมีความเหนียวอันที่สองคือมีความแข็งแรงอันที่สามก็คือเป็นโฟมที่ป้องกันความร้อนได้มากขึ้นอันที่สี่เป็นโฟมที่สามารถป้องกันเสียงได้ดีขึ้นนะครับบวกความแข็งแรงบวกป้องกันความร้อนบวกการป้องกันเสียงนะครับก็สามารถตอบโจทย์ในการติดตั้งเป็นผนังบ้านโฟมได้นะครับอ่ะนั่นคือตอบคำถามกับคนที่ติดตามนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามอยู่ก็ก็คงคำถามเยอะนะครับอ่ะคุณอานนท์ถามว่าตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับก็เฉลี่ยในการสร้างบ้านโฟมนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับราคาเบ็ดเสร็จรวมนะครับตั้งแต่ตอกเสาเข็มนะครับ จนสร้างเสร็จทาสีนะครับเห็นไหมครับนี่คือพอติดตั้งนะครับก็จะยึดสกรูเข้าไปแบบนี้นะครับ เพราะการทำงานนะครับก็จะต้องยึดยึดรางไว้ก่อนแบบนี้นะครับทั้งหมดนะครับถ้าเราเห็นนะครับเขาจะยึดรางไว้ นี่ครับยึดรางแบบนี้ไว้นะครับ ยึดไว้ที่เสานะครับยึด U frame หรือ U ผนังไว้กับเสานะครับยิงเอสโพลิเมอร์เข้าไป แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปแบบนี้นะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ที่พื้นนะครับ ก็จะยึดไว้ที่พื้นด้วยนะครับ นี่ครับ เพราะก็จะยึดไว้เป็นตัว U นะครับก็คือยึดที่ เสานะครับแล้วก็ยึดที่พื้นไว้นะครับ ในการติดตั้งนะครับแล้วก็ใส่แผ่นอ่าที่นี่ใช้แผ่นสี่นิ้วนะครับในการติดตั้งผนัง อี พี ดี Foam นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของพี่เดกกับพี่เบสและก็ช่างกล้านะครับ จริงๆตอนนี้เย็นแล้วนะครับเขาก็ติดตั้งกันแต่ที่นี่เขามีเทคนิคนะครับ หาลวดร้อนไม่ได้นะครับเขาก็ใช้เตาเผาครับเตาเหล็กนี่คือเตาเหล็กเผานะครับเตาเหล็กเผาเพื่อให้เครื่องมือความร้อนนะครับ เลื่อยจะหลอมหรือยังเนี้ย อ๋อไม่หลอมนะครับเลื่อยไม่หลอมนะครับ นี่ครับเอ่อนี่ผู้อยู่เบื้องหลังในการเตาเผานะครับเตรียมเตาเผาไว้ นะครับ นี่ครับเบื้องหลังเตาเผานะครับเบื้องหลังเตาเผาในการที่ใช้เรียกว่าใช้ภูมิปัญญาช่างนะครับในการทำงานนะครับ ภูมิปัญญาช่างในการทำงานเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการตัดนะครับตัดแต่งโฟมนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำงานนะครับก็จะมีนะครับกาวแห้งช้าของอาจารย์สำเริงนะครับ S Glue Fast นะครับในการใช้งานนะครับและนี่ก็คือทีมงานติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือติดตั้งผนังที่เป็น อี พี ดี Foam หนา เอ่อสี่นิ้วนะครับ นี่แหละครับตอนนี้เย็นแล้วนะครับเราต้องรีบเพราะเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิวนะครับนี่ก็เป็นส่วนของผนัง อี พี ดี Foam หนาสี่นิ้วนะครับที่ติดตั้งโดยทีมของพี่เนกนะครับพี่เนกช่างเบสช่างกล้าแล้วก็ทีมงานนะครับมีสาวๆคุมอยู่อีก สองสาม คนนะครับเอ่ยนามไม่ได้เดี๋ยวจับได้นะครับว่าสาวคนไหนจะคุมพี่เบสสาวคนไหนจะคุม พี่เนกนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวความลับเปิดเผยเพราะว่าพี่เนกเวลาอยู่ที่นี่แกบอกว่าอ๋ออยู่ที่นู่นกับคุณคณากรแต่จริงๆแล้วถามอ้าวไม่ได้อยู่กับคุณคณากรอ่านะครับอ่าการอันนี้เปิดเผยความจริงนะครับให้รู้อ่าเขาเรียกว่าบ้านแตกสลายขาดเป็นหน้าที่ของเราครับอ่ายุแยงตะแคงรั่วเป็นหน้าที่ของช่างรู้คู่บ้านนะครับอ่าแซวเล่นนะครับอ่ะก็มาดูกันที่หน้างานนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำกันอยู่นะครับนี่ในการติดตั้งนะครับระหว่างที่เขาเตรียมอยู่ตรงโน้นนะครับผมก็ให้ท่านเห็นว่า นี่คือในการติดตั้งแผ่น อี พี ดี Foam หนาสี่นิ้วนะครับเนื่องจากว่าเสานั้นเป็นเสาสี่นิ้วนะครับแล้วสังเกตว่าระหว่างห้องนี้นะครับ กั้นห้องนั้นเราใช้ผนังสี่นิ้วโดยที่ไม่ต้องมีเสา เอ่อเวลาฉาบแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นผนังเอ่อ เสมอเสาพอดีนะครับนี่ นี่กำลังเตาเผาอยู่นะครับตอนนี้เตาเผานะครับ นี่ครับพัดพัดพัดใหญ่เลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาจะเลิกอยู่แล้วแล้วผมก็บอกไลฟ์สดมาเท่านั้นแหละครับกลับมาทันทีเลยนะครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับลิขิตขุนสูงเนินอ่านี่ก็เป็นมือรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่โคราชนะครับอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานคุณคณากรนะครับ อย่าทำให้แกโมโหนะถ้าทำแกโมโหเมื่อไหร่แกยกขึ้นมาปุ๊บนะครับไม่มีเลือดเลยนะอันนี้เนี่ยนะครับ ตายคาเลื่อยเลยนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อ Service Terrace Construction ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เบอร์ใครก็ไม่รู้นะครับแต่ก็สามารถดูได้ที่นี่แหละครับ อ่าเมื่อกี้เขาเขาจะดับแล้วนะดิ นี่ครับหลักฐานว่าเราไลฟ์กันจริงๆนะครับ โอ้นี่ไฟลุกแล้วครับเห็นไหม ขอให้บอกนะครับสาวคนนี้ไฟเขาอยู่ตลอดครับไม่มีไม่มีมอดนะครับ ไฟลุกโชนเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าพี่เบสบอกว่าไปเจอผู้หญิงคนไหนมานะไฟคนนี้ยิ่งลุกโชนเข้าไปอีกนะครับ ยุแยงต่อยุแยงต่อนะครับ เขาใช้เลื่อยนี้ทำอะไรท่านติดตามนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆก็ อยากให้เป็นความลับนะครับ แต่ลับไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายคนก็คงมีถามกันแล้วฉาบผิวโฟมด้วยอะไรฉาบผิวโฟมด้วยปูนฉาบครับเราก็จะมีเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมลวดกรงไก่มาด้วยนะครับเป็นการลวดกรงไก่ติดแล้วก็มีน้ำยาเอสบอลนะครับน้ำยาเอสบอล น้ำยาเอสบอลอยู่ไหนแล้วจำไม่ได้แล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ท้ายรถเมื่อน้ำยาเอสบอลนะครับ ลมมันแรงครับลมมันแรง นะครับก็จะมีการฉาบปูนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใส่ไหนใส่นี้ใช่ไหมใส่แผ่นนะ ใส่แผ่นนี้ แล้วใส่แผ่นสุดท้ายนะ ต้องใส่แผ่นนี้ก่อนนี่ แล้วก็ใส่แผ่นกลางทีหลัง นี่ครับโฉมหน้าเวลาท่านเห็นสองคนนี้ไปทำบ้านโฟมที่ไหนสบายใจได้ครับพังแน่นอน นะครับ ช่างรู้คู่บ้านรับประกันพังแน่นอนนะครับเพราะว่าทำมาหลายหลังแล้วมีคนถามว่าทำเสร็จแล้วจะพังไหมนะครับยังไม่รู้สักหลังหนึ่งเลยว่าหลังไหนที่ไปอยู่นะครับนี่เจ้าของบ้านอยู่คงตกใจแน่เลยผมพูดอย่างนี้นะครับระหว่างที่เรารอเครื่องมือในการตัดนะครับก็จริงๆต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมาเคอร์ฟิวแล้วนะครับนี่ยามเย็นนะครับนี่ก็เป็นหลังคาที่ติดตั้งด้วย อี พี ดี Foam หนาสามนิ้วนะครับ วางแผ่นวันเดียวโดยพี่เบสนะครับวางแผ่นไม่ด้วยชีตอีกวันหนึ่งโดยพี่เบสเหมือนกันที่ต้องวางคนละวันเพราะว่าแผ่นมันมาไม่พร้อมกันนะครับก็เลยทำให้ต้องวางคนละวันแต่ถ้ามาพร้อมกันเนี่ยวันเดียวเสร็จนะครับ เอ่อไม่รู้เสร็จอะไรนะครับเสร็จคนหรือเสร็จคนทำหรือเสร็จโฟมนะครับแต่ติดตั้งนี่ก็ติดตั้งนะครับก็เป็นการจริงๆแบบนี้นี่ครับท่านสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าโชว์โชว์คานถ้าเกิดใครที่อยากได้โชว์นะครับก็สามารถติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งผิวโฟม แล้วก็สามารถโชว์เปลือยได้นะครับ เห็นไหมครับวันนี้เราใช้โฟมหนาสี่นิ้วนะครับ พร้อมยัง นี่ครับ อี พี ดี Foam หนาสี่นิ้วโอนี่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 นะครับ เราไม่มี ลวดร้อนเราไม่มีเลื่อยไฟฟ้าแต่เรามีเลื่อยความร้อนนะครับ ที่คิดค้นโดยไม่รู้ใครแล้วครับสองคนนี้แหละนะครับพี่เบสกับพี่เนกนี่แหละครับ นี่ครับเขาคิดค้นในการใช้ ลวดร้อนมานะครับเห็นไหมดูใบหน้าอันเท่ๆของเขานะครับ เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยโรงเรียนเบสครับ อ้าวมือเผาครับนี่มือเผานะครับ ยังไม่จบนะครับเห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้เขาถูกตีเต้าไว้ แล้วเดี๋ยวก็จะมาใส่ นะครับ กลับไปไหนเนี่ย มินเอ้ยไปบางกะปิเหรอ กลับไปนอนไหนอะ อ๋อ ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกำลังผมกำผมกำลังไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโทรกลับไป ครับครับ นี่ครับตอนนี้กำลังใช้เตาเผาโอ้โหตอนนี้รอบสองนี้เผาไฟลุกโชนเลยนะครับ นี่ครับ พี่กล้ารับหน่อย <laughs> เราต้องมีมุมเราต้องมีมุม นี่นะครับกำลังเผาอยู่นะครับกำลังใช้ เอ่อเหล็กนะครับอ่าดูเขาเตรียมเหล็กไว้นะครับก็มี มีท่ออะไรมีท่ออากาศออกด้วยใช่ไหม มีท่ออากาศออกเสียบหรือว่าค่อยเติมอะไรฝั่งนี้ฝั่งนี้ไว้ทำอะไร
จริงไม้ไฟมันต้องใส่ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่มันลุกไม่สะใจหนูก็เลยมาใส่ข้างบน
อ๋อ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 อันนี้อธิบายหน่อยที่ทำไว้เพื่ออะไรเนี่ยอธิบายหน่อยดิ
ก็ใช้ไว้ ที่จริงก็ไว้ใช้ทำกับข้าวอะไรก็ได้นี่แหละ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเตาทำกับข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเอามาเผาไว้นี่โอ้โห ออกแบบทีเดียวคุ้มเลยนะครับนี่เขาเขามีที่ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยเออ ไว้ไว้เผาไว้อะไรนะไว้ไว้ไว้หุงข้าวอ่าผมรู้แล้ววันหลังเดี๋ยวผมเอานี้มาทำแล้วนะครับแล้วจุด
ฟืนสมัยเมื่อก่อนนะคะ
เห็นไหมนี่ไหม นี่จะบอกว่าคนโบราณนะเนี่ย แต่หน้าตาไม่ใช่นะ เออหน้าตาสวยเป็นคนปัจจุบันนะนี่โอเคเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เรื่องความร้อนเนี่ยมันจะมาหาผมก็ตอนนี้แหละ ไปแล้ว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 เร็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 วครับเร็ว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 งงงงงงงอย่างงงครับนี่ครับ แหมหลายคนบอกว่าทำแล้วเป็นความลับไม่เป็นลับนะครับท่านดูเอาเองนะครับแต่ท่านจะรู้ว่าไปทำยังไงต่อนั้นต้องเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของทีมพี่เบสกับทีม พี่เนกช่างกล้านะครับเขาทำกันอยู่ที่นี่ นี่แต่วันนี้ช่างกล้าแกยืนดูนะเนี่ยแกไม่ยอมช่วยเลยดูดิแกเป็นนายแบบให้ผมอย่างเดียวเลย นะครับงานเบาๆแกไม่ครับงานหนักๆพี่กล้าเอา อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ ปื๊ด เอาเอาละ ทำดีๆนะลูกพี่ดูอยู่นะเนี่ย ฮะทำดีๆนะลูกพี่อยู่ดูอยู่นะเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย
สิบแปดยี่สิบสาม
เอา เดี๋ยวติดเคอร์ฟิวแล้วเนี่ย
จานก็นอนนี่ก็ได้จ้ะ
ฮะ อืม ติดเคอร์ฟิวก็นอนนี่หมดเลย ใช่ ไปบางกะปิแน่ติดช่วงนี้ติดแล้ว
ทางด่วนแล้วครับ ไม่ได้ทางธรรมดา
อ๋อ เราไปดูวิธียึด มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ดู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  นี่ไปแล้วนะครับ นี่ครับยามยามเย็นย่ำค่ำนะครับ ปุ๊บ
ยัง เอาอีกปะ
นี่แหละครับในการติดตั้งผนังนั้นมันเป็นเรื่องของเทคนิคด้วยนะครับในการทำงาน ระบบ อี พี ดี Foam นั้นนะครับ มันเป็นเรื่องเทคนิคนะครับบางคนอาจจะบอกว่าติดตั้งง่ายติดตั้งยากนั้นก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่เราสามารถใช้ผนังได้ตั้งแต่สามนิ้วสี่นิ้วหกนิ้วนะครับท่านติดตามนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ย เราเตรียมนะครับเราไปเตรียมพื้นที่กันเราจะมีการทำ ห้องน้ำ นะครับบนดาดฟ้าด้วย อี พี ดี Foam หนาหกนิ้วนะครับก็เนี่ยท่านดูท่านดูหน้าคนนี้ไว้นะครับเนี่ยเนี่ยหน้าหน้าคนนี้ที่กำลังมีแว่นอยู่นะครับวันนี้อยู่นี่นะครับ วันนี้อยู่นี่กับผมตอนเย็นนี้นะครับ พรุ่งนี้ นะครับผมก็จะตามไปจิกแกต่อนะครับเพราะว่าแกอยู่ตรงไหนผมสบายใจเพราะว่าแกเป็นคนแกเป็นคนละเอียดนามสกุลรอบคอบนะครับได้นะครับก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้หลายอย่างนะครับอย่างเบสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำนะครับอีกหน่อยก็สองคนนี้ก็จะมีความชำนาญนะครับในการทำนะครับแต่ชำนาญยังไงก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าการทำงานโฟมนั้นมันต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ การพัฒนาของ อี พี ดี Foam นั้นผมเชื่อว่าหลายคนก็มีคำคำถามนะครับแต่คำถามของท่านนั้นผมอาจจะไม่มีคำตอบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเราก็ใช้โฟมในการสร้างบ้านซึ่งเอาจริงๆนะครับกฎหมายบ้านเราไม่ได้รองรับในการใช้โฟมในการสร้างบ้านนะครับแต่โฟมเป็นวัสดุที่ใช้มาเป็นทางเลือกนะครับแทนอิฐมอญอิฐบล็อกอิฐมวลเบานะครับในการสร้างบ้านสักหนึ่งหลังนะครับแต่เราสามารถใช้มันได้เพราะวันนี้ความแข็งแรงของมันนั้นก็จะเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเวลาติดนั้นนะครับเราก็จะติดซ้ายขวาเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ติดด้านนั่นซ้ายมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับติดด้านซ้ายมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะติดด้านขวามานะครับแล้วเราก็จะเหลือช่องตรงกลางนะครับเพราะช่องตรงกลางนี้ก็จะทำให้เราใส่โฟมได้ง่ายขึ้นนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราดูกันแค่นี้พอนะครับว่าในการทำงานหรือในการติดตั้งนั้นนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านได้เห็นเป็นมุมมองนะครับการทำงานโฟมนั้นนานๆเราจะได้ติดตั้งกันแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับจนจบนะครับเขาจะติดลวดกรงไก่และที่สำคัญครับต้องทาด้วยน้ำยาประสานโฟมหรือที่เราเรียกว่า เอส บอน นะครับน้ำยาประสานโฟมนั้นทาเพื่อเสริมการยึดเกาะระหว่าง อี พี ดี Foam ลวดกรงไก่และปูนฉาบนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของการใช้งานนะครับใครสนใจสร้างบ้านโฟมต่อเติมบ้านโฟมนะครับใช้วัสดุ อี พี ดี Foam ย้ำนะครับว่าวันนี้บ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านนั้นเราพัฒนาต่อยอดมาเป็น อี พี ดี Foam มีจำหน่ายที่เดียวที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับก็เป็นการต่อยอดและพัฒนาผมกับคุณกนากรแล้วก็พี่ตุ้มบ้านโฟมนะครับที่ลองใช้กันเป็นสองคนแรกนะครับแล้วก็ต่อยอดกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและวันนี้เราก็สามารถทำได้พรุ่งนี้ถ้าท่านติดตามนะครับก็เป็นการเตรียมนะครับเราจะใช้ หกนิ้วเป็นผนังไร้เสาไร้คานนะครับแล้วก็จะเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับไม่มีข้อจำกัดไม่มีลิขสิทธิ์ไม่มีอะไรนะครับใครๆก็ต่อยอดได้กับการใช้ อี พี ดี Foam นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์สำเริงนิพริ้งนะครับที่เป็นสารตั้งต้นให้กับเราหลายๆคนในการทำบ้านนะครับหลายคนก็อาจจะได้มีโอกาสไปเรียนนะครับ เดือนหน้านะครับพฤษภามิถุนายนนะครับถ้าโควิดเปิดนะครับเตรียมลงทะเบียนกับผมได้เลยครับเปิดอบรมสอนทำบ้านโฟมสอนทำจริงกันที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์เรามีเทคนิคเด็ดๆและที่สำคัญครับตอนนี้ใครอยากเรียนออนไลน์สดๆสอนสดๆออนไลน์แบบติดตั้งขั้นตอนในการทำบ้านโฟมนั้นนะครับติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ผมครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือที่ ไลน์ แอด สัญชัย แอท เอส ยู เอ็น ซี เอช เอ ไอ ผมจะสอนออนไลน์สดๆออนไลน์สดๆคือคุยกันนะครับตัวต่อตัวเลยนะครับในการสอนนะครับค่าใช้จ่ายแล้วแต่หลักสูตรที่ท่านอยากเรียนนะครับท่านอยากเรียนทำผนังโฟมติดตั้งฝ้าโฟมนะครับทำโต๊ะโฟมนะครับหรือจะเป็นทำเคาน์เตอร์ครัวด้วยโฟมด้วยวัสดุ อี พี ดี Foam ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม นะครับ